Big Cycle Strategy เนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันเป็นแกนหลักที่คุณจะต้องเข้าใจก่อนที่คุณจะ อยากจะเทรดสั้น day trade อยากจะเทรดแบบว่าระยะกลางของ swing trade หรืออยากจะ run trend คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อน ไม่งั้นคุณจะเทรดไม่ได้สักแบบ หรือคุณเทรดได้บางแบบ แต่เมื่อเจอสถานการณ์ที่มันบีบ คุณอาจจะติดลบไปแล้ววางแผนต่อไม่ถูกแล้ว เช่นคุณเทรดสั้น แต่คุณโดนลากลงเฮ้ยคุณไม่รู้แล้ว คุณจะไปหาจุดกลับตัวยังไง เพราะว่าคุณยังไม่เข้าใจเรื่อง Big Cycle นั่นเอง Big Cycle นะฮะแกนหลักก็คือว่าการวิเคราะห์ภาพใหญ่ แล้วเข้าใจเรื่อง Big Cycle เวลาคุณถึงจุดที่มันอาจจะต้องติดลบลงไป คุณจะได้วางแผนถูกว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็น Big Cycle ฝั่ง sell ยังไม่จบ คุณอาจจะไปรอจุดที่มันจะกลับตัวจริง ๆ ดีกว่า ผมไม่ได้บอกว่าของผมเนี่ยเฮ้ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดนะไม่ใช่ แต่ผมจะลดความเสี่ยงให้คุณให้คุณได้ได้เปรียบมากที่สุด ถึงแม้ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคุณจะติดลบน้อยที่สุด เวลาติดลบแล้วเราไปรอวิเคราะห์รอในจุดใหญ่ๆเลยดีกว่า โดยใช้หลักการ Big Cycle นะฮะ Big Cycle เนี่ยง่ายๆนะคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อน มีแค่สองเฟสเท่านั้นนะ Big Cycle ในฝั่งที่เป็นฝั่งอ่า up กับ down ขึ้นกับลง อธิบายภาพนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดคุณรู้ Big Cycle คุณจะเทรดสั้นได้ ถ้าเกิดคุณรู้ Big Cycle คุณจะเทรดระยะกลางได้คือ Swing Trade แต่ถ้าเกิด คุณรู้ Big Cycle คุณจะเทรดยาว เทรดกลางแล้วก็เทรดสั้นได้ อันนี้คือข้อดี ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำถ้าเกิดคุณอยากจะฝึกฝนในการดูตลาดในแบบ Big Cycle ภาพรวมใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆของมันว่าเป็นยังไง ผมแนะนำให้คุณฝึก Big Cycle จากการเทรดระยะยาวนะฮะ เพราะว่าคุณจะได้ฝึกเรื่องการบริหารเงินทุน เวลาคนถูกลาก ฝึกการดูภาพใหญ่ๆนะผมไม่ได้ว่าว่าคุณจะเทรดสั้นเทรดกลางมันแล้วแต่ความชอบ แต่คุณเริ่มฝึกจากการเทรดยาว และการเทรดระยะกลางคุณจะเริ่มมาพอคุณเทรดระยะกลางได้ปุ๊บระยะสั้นนี่ปัญหาแล้ว ผมขอให้ดูในคู่ อี ยู อีกคู่หนึ่งแล้วกันนะเป็น case study คู่นี้ค่อนข้างสำคัญ ขออนุญาตพูดในกราฟที่เป็นอดีตแล้วกันนะผมจะตีกรอบไปให้ เมื่อ Big Cycle ฝั่ง sell มันยังทำงานอยู่ในช่วงช่วงนี้นะในช่วงช่วงนี้ Big Cycle ในฝั่ง sell ยังทำงานอยู่ ไม่ว่ามันจะมีข่าวอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องลงไปตาม Big Cycle ในฝั่ง sell นี่คุณเริ่มมองเห็นภาพหรือยัง คือภาพใหญ่มันลงเมื่อคือลง ไม่ว่าจะมีข่าวอะไรมากระทบก็ตาม สุดท้ายมันก็ต้องลง คุณจะหาจุดกลับตัว เมื่อคุณถูกลากหรือติดลบอยู่ ข้อหนึ่งเลย คุณวิเคราะห์ใน time frame ใหญ่ก่อนอย่าเพิ่งเข้าออเดอร์ เพราะว่า time frame ใหญ่มีข้อมูลเชิงปริมาณที่มาก น่าเชื่อถือได้กว่า time frame เล็กๆ นั่นเอง ข้อ สอง คือคุณเข้าใจเรื่อง Big Cycle คุณหลักการมันจะจับ มันจะควบรวมกัน time frame ใหญ่ Big Cycle จะมาด้วยกัน ข้อ สาม คือคุณคิดแบบรายใหญ่ คุณไม่ต้องรีบฮะไม่ต้องถัว คุณหาจุดที่มันเน้นๆ แล้วคุณเข้าไปเลย มีโอกาสมากกว่าดีกว่าถัวนะฮะ ข้อ สี่ คุณจะฝึกสิ่งเหล่านี้ได้จากการเทรดแบบระยะยาวก่อน พอคุณคล่องการเทรดระยะยาวแล้ว คุณอาจจะชอบมันเลยก็ได้ หรือว่าคุณไม่ชอบเทรดยาว คุณก็เทรดกลางเทรดสั้นได้ เหมือนคุณมีตัวเลือกอะเหมือนคุณมีตัวเลือกมากกว่าคนอื่น ถ้าเกิดคุณเทรดยาวคล่อง เพราะคุณเข้าใจเรื่อง Big Cycle แล้วไง โอเคไหม ข้อ ห้า คือคุณอาจใช้เครื่องมือช่วยก็ได้ แต่คุณอย่าลืมหลักการ Big Cycle คุณอาจจะหาเครื่องมือเช่น แนวรับแนวต้านใน time frame ที่มันใหญ่ๆในการเทรดก็ได้ Big Cycle มันคือต้นน้ำไอ้พวกเครื่องมือคือปลายน้ำแล้วว่าคุณจะมาใช้ยังไงนะฮะ